ททท.สำนักงานราชบุรีร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดงานหาดสุขสำราญ on The BEAT Music Festival ที่บริเวณหาดทรายโพธาราม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรี เมื่อค่ำคืนของวันที่
วันที่ 28 มิถุนายนพุทธศักราช 2566 ในปีนี้ด้วยนะครับโดยงานบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีและ
26 มิถุนายนที่ผ่านมาที่บริเวณหาดทรายโพธารามจังหวัดราชบุรี นายชิตสกลรังษีเสริมสุข
คุณไปยังการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับ
ที่ได้รับสนับสนุนกิจกรรม ที่ดีให้กับจังหวัดราชบุรี รวมถึง
บริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเขตอำเภอโพธาราม
และเปิดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรี หาดสุขสำราญ on The BEAT Music Festival โดยมีนายชัยทิพย์ กมลพันทิพย์ นายจตุพร กมลพันทิพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี นายสายัณห์ จังพานิช นายกเทศมนตรีเมืองโพธาราม นายสรศักดิ์ หุบชบา รองผู้อำนวยการททท.
เดี๋ยวเราให้ท่าน
สำนักงานราชบุรี
สทหรือสมาชิก
คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีและคณะผู้บริหาร
ทุกท่านยังยืนอยู่บนเวทีในไทย
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองโพธาราม
Amazing New Chapter
ร่วมพิธีเปิดงาน สำหรับงานหาดสุขสำราญ on The BEAT Music Festival จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ที่บริเวณหาดทรายโพธาราม จังหวัดราชบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรี โดยภายในงานมีกิจกรรมมากมายประกอบไปด้วย กิจกรรมคาราวานอาหาร การฉายหนังกลางแปลง การประดับไฟบริเวณสวนประติมากรรมมังกรริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลอง นอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรีกับศิลปินชาวราชบุรี วงวานรราชบุรี และปิดท้ายแต่ละวันด้วยคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ซึ่งในค่ำคืนที่ผ่านมา 2 คืน ได้แก่ลำไยไหทองคำและเนตรกาแฟศรีนคร โดยคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย จะได้พบกับครูเต้ยอภิวัฒน์ โดยการจัดงานหาดสุขสำราญ on the BEAT Music Festival จะเป็นกิจกรรมที่สร้างความสุขความสนุกสนานให้แก่ชาวจังหวัดราชบุรี รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดราชบุรี และที่สำคัญคือเกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจภายในจังหวัดราชบุรี ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีอย่างยั่งยืนต่อไป